สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำแหนมหมูตุ้มกันนะคะ ขนาดจิ๋วค่ะนี่นะคะ ก็ เราเริ่มมาทำกันเลยนะคะ ใช้หมูสับนะคะ หมูบดนะคะ แล้วก็เอาหนังหมูนะคะ ไปต้มแล้วก็มาซอยเป็นแผ่นชิ้นเล็กๆไว้นะคะ มาคลุกเคล้ากับข้าวเหนียวนึ่งนะคะ ที่เอาไปแช่น้ำแล้วก็กระเทียมสับนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เอาให้เนียนๆเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ข้าวเหนียวนะคะจะต้องละเอียดแล้วก็เข้ากันกับเกลือแล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็หมูนะคะ หมูบดของเรานะคะ ที่ซื้อมาแล้วก็ซื้อหนังหมูมาต้ม หั่นซอยนะคะ เป็น ชิ้นเล็กๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะ เอาออกจากตู้เย็นมาแล้วเราก็มาทำเป็นก้อนๆนะคะ ทำเป็นก้อนๆไว้กลมๆนะคะ จะได้มีขนาดตุ้มที่เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปแพ็คลงในถุงพลาสติกนะคะ ขนาดเล็กนะคะ โดยใส่หมูที่เราทำเป็นก้อนนะคะ ลงไปที่มุมหนึ่งมุมใดของถุงนะคะ แล้วก็ใช้หนังยางมัดนะคะ มัดให้เป็นรูปเหมือนรูปตุ้มสามเหลี่ยมนะคะ ก็จะได้หมูของเรานี่ก็เอาไปทำหลายอย่างแล้วค่ะทำลาบนะคะทำ เนี่ยค่ะหมูแหนมเนี่ยนะคะ ซื้อมาก็แบ่งไปทำได้หลายอย่างแล้วค่ะ ก็เป็นการเก็บถนอมอาหารได้ดีเหมือนกันนะคะ ได้ทำเมนูพวกแหนมส้มด้วยนะคะ หลังจากที่เราทำเป็นกลมๆเสร็จแล้วเราก็มาแพ็คใส่ถุงพลาสติกนะคะ โดยนำไป ตรงแหลมๆนะคะเนี่ยนะคะทำแบบนี้นะคะรัดหนังยางนะคะ เราจะได้ทั้งหมด10 อันนะคะ10 อันแล้วเราก็จะเอาใส่ถุงพลาสติก รวมกันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาใส่ถุงหิ้วไปห้อยไว้นะคะ ผึ่งลมไว้บางคนก็ผึ่งลมไว้แต่เราจะเอาห้อยไว้นะคะ วันนี้ไม่มีแดดนะคะ ถ้ามีแดดอยากให้เป็นเร็วก็เอาไปตากแดดนะคะ ก็จะได้เป็นแหนมเร็วขึ้นนะคะ จะได้เปรี้ยวเร็วขึ้น วันนี้ก็เอามาให้รับชมเพียงแค่นี้นะคะ วิธีการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะ แหนมหมูตุ้มค่ะ ไม่ได้ใช้ใบตองค่ะ ใบตองเหลืองหมดแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบ ขอบคุณที่ชมโฆษณาให้นะคะ สวัสดีค่ะ